อย่าบอกนะเอาคันนี้มา
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะสองนาที
โอเค <laughs> แล้วดูขับรถว่ะ อันนี้รถเขาปะวะหรือรถคนในร้านวะแป๊บนึง รถคนในร้านปะนี่ น่าจะรถเขา โหน้ำมันก็จะหมดทำไมอนาถาแท้วะ อนาถาแท้ เติมน้ำมันให้แล้วกันนะ ยกล้อได้ด้วยเหรอ สภาพสภาพความเร็วมันไม่น่าจะยกล้อได้นะ สภาพความเร็วอะ โหดูดิ โอ้โห เลี้ยวยังแบบเลี้ยวสิบล้ออะ เอ้ยเบรกไม่อยู่เบรกไม่อยู่ คุณอย่าบอกนะคุณขับคันนี้มา
นะครับ
น้ำมันก็หมดโคตรอนาถาเลยอ่ะโคตรน่าสงสารอ่ะ
ฮะ เอา
นี่แต่เฟียวนะแต่เฟียวนะมันนั่งได้กี่คน
สองคนครับ
เฮ้ยเอาดีเฮ้ยเอาคันนี้ไปดีกว่าคุณมันเฟี้ยวเงาะเอาคันนี้เอาคันนี้ ไหนอ่ะแล้วอีกนั่งดิซ้อนมาเร็ว
ต้องลงก่อนครับต้องลงก่อนมันต้องขึ้นให้คนให้คนซ้อนขึ้นก่อน
อ่ะ แล้วไงต่อ นี่ไงลงแล้ว เอ้า อีกละกูตายอีกละ
นั่นได้สองคนครับ
เฮ้ยคุณไม่อยากเป็นศพแล้วไม่เอาขอเป็นแบบมีชีวิตมีลมหายใจได้ไหม
สองคนครับ อ๋อโอเค ได้ครับ
ขับเลยคะเด็กเดิน
ทำไมครับตัวผมทำไมมีอะไรหรือเปล่า
ก็เมื่อวานคุณบอกคุณมีอะไรจะบอกคุณยังไม่บอกเลย
อ๋อ
อ๋อคือ หรือว่าไม่มีละ
เออผมผมจะถามไปเฉยไม่ไม่ไม่ได้บอกอะไรหรอกครับผมจะถามว่าเวล
ถามว่า
เวลาคุณแบบ คุณคุยกับคนอื่นอ่ะคุยแบบ กับผู้ชายอ่ะ คุณคุยเยอะปะ
อ่ะ คุยเยอะไหมหมายความว่าคุยหลายคนไหมอะเหรอ
ใช่ครับ
ไม่นะก็คุยกับน้องในแก๊งไง คุยกับผู้ชายแบบไหนอะ แบบที่ไม่ใช่แบบเพื่อนอะเหรอ
ใช่ครับ
ไม่นี่ ทำไมหรอ ทำไมหรอคือคุณคุยกับสาวหลายคนหรอหรือว่าอะไร
แป๊บนึงครับแต่งตัว
โอ้ ดูเรื่องเยอะเนาะ
อะไรนะ
ฮะไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อกี้มันมีรถผ่านมาเยอะหยินเลยบอกว่ารถเยอะเนาะ ถามทำไมหรอ
ถามดูครับถามดูไม่เป็นไรถามไปเฉยคำถามทั่วไปครับ
แล้วแล้วคุณคุยเยอะไหม แล้วคุณคุยเยอะไหม
ก็ สี่แสนกว่าคนนะครับ
เชื่ออยู่เพราะว่าคุณเจ้าชู้
คนคุยเยอะนี่คือคนเจ้าชู้เหรอครับ
ไม่นะมันสำไม่หญิงก็พูดไปงั้นแต่ถ้าให้แบบพูดแบบหลักการจริงๆไม่กวนตีนมันก็ มันก็ไม่ผิดอะไรมั้งเพราะว่า คุณก็มีสิทธิ์เลือกไง
ใช่ไหม
แต่ก่อนหน้านี้หญิงก็เห็นคุณอยู่กับสาวหลายคนอยู่นะ ไอ้ตรงหน้าธนาคารใหญ่เมื่อกี้หญิงก็เห็นคุณยืนคุยกับสาว
การที่ผม การที่ผมไปยืนอยู่ การที่ผมไปยืนอยู่กับผู้หญิงเนี่ย มันผิดอะไรครับ
แต่ว่าคุณแต่ตอนที่หญิงเจอคือ คือไอ้นี่เลยนะที่ดูไฟฮิโรชิตีกับโนมันนี่อ่ะคุณนั่งรถมากับเขานะ หรือว่านะอาจจะเป็นพี่น้องคุณก็ได้เปล่า
ที่คุณเห็นผมคุยกับผู้หญิงนะผมยังไม่รู้จักเขาสักคนเลยนะคุณรู้ปะ
ไม่แต่ถึงรู้จักก็ไม่เห็นเป็นไรเลยมันก็สิทธิ์ของคุณอะสำหรับหยินอะ
ก็ใช่ไง
ใช่มันก็สิทธิ์ของคุณไง
ทำไมคุณถึงคุยกับผมอะ หรือว่าคุณไม่ได้คิดอะไร คุยผมเพราะอะไรดีกว่าต้องถามงี้
ไม่รู้ดิมัน มันไม่ค่อยเจอมั้ง แบบเลื้อนๆเกรียนๆปั่นๆอยู่ไม่สุข
ขนาดนั้นเลยครับ
อืมแบบเกรียนๆเลื้อนๆอ่ะเอะอะก็ตีเอะอะก็ตี แต่ว่าก็จะมีความแบบว่าแอบเป็นหงเป็นห่วงอะไรเงี้ย ถามตลอดเลยหายหายยังหายยังหายยังไง
เหรอครับ อ๋อถามตามมารยาทครับอันนั้นอะ
แล้วก็กวนตีนต่อ ก็รู้ เออ เออ ถ้าตามมารยาทก็ตามนั้นอะ นี่ก็พูดตามมารยาทเหมือนกันเว้ย แล้วแต่ โอ้
พอดีว่าที่บ้านสอนมาดีครับเวลาแบบเห็นใครป่วยก็ต้องถามไถ่ว่าเขาเป็นไงบ้าง หรือว่าคุณไม่มีมารยาทเหรอ
มีมารยาทเฉพาะบางคน
มีมารยาทส่วนรวมไหมครับแบบสังคมมารยาทต่อสังคมมีปะ
ต้องเป็นแบบไหนอะมารยาทตามสังคม
แบบไม่ด่าคนเขามั่ว
ไม่เคยด่าใครนะ อันนั้นคุณหรือเปล่า ปากดีๆ ปากแจ๋วๆอ่ะ อันนั้นคุณนะ
อย่างนี้คือเรียกปากดีเหรอครับ
เรียกปากแจ๋วครับ
เคยลองจับเหรอครับหรือว่าไง ดูได้ไงว่าแจ๋วหรือว่าดีหรือว่าอะไร
เป็นไร เฮ้ย เป็นไรอะ เฮ้ย เป็นไร ฮะ แปลกๆ เฮ้ย เขากินยาไม่เขย่าขวดหรือเปล่าอ่ะ หรือว่าอะไรอ่ะ หรือไม่สบายเป็นไข้ปะวะ ตัวร้อนปะเนี่ย คุณคุณ คุณตัวร้อนปะเนี่ย
ว่าไงครับ
คุณตัวร้อนหรือเปล่า ไม่สบายหรือเปล่าอ่ะ
ทำไมครับ
อาการแปลกๆหนักกว่าเมื่อวานอีกอะ ลองไปตรวจไข้ไหม
ไปตรวจมาแล้วครับ
หมอบอกว่า
ไม่ได้เป็นไข้ไม่ได้ไม่สบายเขาบอกว่าเป็น
แต่
เป็นคนสุดท้ายที่เขาไม่เอา
แสดงว่าหมอน่าจะ เชื่อถือไม่ได้นะเนี่ย
เอ้าทำไมครับ
ไม่ก็หมอน่าจะเชื่อถือไม่ได้เฉยๆ <laughs> เขาเป็นไรของเขาวะ
คุณเคยมีแฟนป่ะครับ
ไม่เคยครับ ไม่มีคนเอาอะดิ คุณอะเคยมีปะ
ผมไม่เคยคุยกับใครเลยนะผู้หญิงอะไม่เคยมีแฟน
ไม่เคยคุยหรือว่าไม่เคยมีแฟน
ทั้งคู่อะครับ
ทำไมอะคุณน่าจะฮอตพอตัวไม่มีใครคุยด้วยหรอ หรือว่าเป็นเพราะว่านิสัยเลื้อนๆหรือเปล่า
ฮะ
แต่มันก็อาจจะเป็นเสน่ห์ไงเสน่ห์ไงคุณ แบบปากหมาๆอะ
ผมก็พูดสไตล์นี้แหละครับ ก็ไม่ได้พูดหยาบๆนะก็พูดแบบ ปกตินะครับ
ไม่หญิงก็ไม่เห็นได้ว่าอะไรเลยมันก็ มันก็ดีแล้วคุณก็เป็นตัวของตัวเองไง
ทำไมคุณใช้คำว่าเลือนแบบ ผมไม่ผมไม่คิดว่าใครจะใช้กับผมนะคำเนี้ย
ใช่หรอไม่คุณรู้สึกไม่โอเคหรอกับคำว่าเลื้อนถ้างั้นหญิงจะได้ไม่พูดไง
ใช่ ใช่ครับ
โอเคถ้างั้นหญิงจะได้ไม่พูด
หรือว่าคุณเป็นมาก่อนหรือเปล่า
ใช่หญิงเป็น
เป็นอะไรครับ
เป็นอะไรดีอ่ะ ขอโทษนะไม่รู้ว่าคุณไม่โอเคไงกับคำนั้นอะ โอเค ไปแบบไม่ให้ซุ้มให้เสียงขอบคุณมาก